สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยีค่ะในเรื่องของคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันค่ะ ตัวชี้วัดนะคะว 4.2 ป 1/4 ค่ะใช้เทคโนโลยีในการสร้างจัดเก็บเรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ 1. อธิบายการใช้งานคอมพิวเตอร์ 2. ประเมินการใช้งานคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ 3. มีความกระตือรือร้นในกิจกรรมการเรียนค่ะเด็กๆคะเด็กๆเคยใช้คอมพิวเตอร์หรือไม่คะ แล้วเด็กๆเคยใช้ทำอะไรมาบ้างคะ คอมพิวเตอร์นะคะเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่มีประโยชน์เราใช้คอมพิวเตอร์สำหรับสร้างเอกสารค้นหาข้อมูลวาดภาพศึกษาบทเรียนและอื่นๆอีกมากมายเลยคอมพิวเตอร์นะคะมีการพัฒนาและผลิตออกมาหลากหลายรุ่นด้วยกันซึ่งอาจมีลักษณะแตกต่างกันออกไปค่ะ เด็กๆคะลองสังเกตภาพนี้ดูนะคะเด็กๆคิดว่าคอมพิวเตอร์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะอันดับแรกเลยคือจอภาพค่ะ ต่อไปค่ะเป็นตัวเครื่องค่ะ ต่อไปค่ะคีย์บอร์ด เมาส์และลำโพงนั่นเองค่ะ อุปกรณ์สำคัญของคอมพิวเตอร์นะคะจะประกอบไปด้วยจอภาพ จอภาพเป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงข้อมูลต่างๆซึ่งมีหลายขนาดแตกต่างกันออกไป เมาส์ เป็นอุปกรณ์สำหรับใช้คลิกเพื่อเลือกข้อมูลหรือสิ่งที่เราต้องการ ตัวเครื่องเป็นส่วนประกอบหลักที่ใช้ควบคุมการทำงานของส่วนต่างๆและอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องในการเริ่มใช้งานและต้องเปิดเครื่องที่ตัวเครื่องนี้ด้วยนะคะเด็กๆตัวเครื่องนะคะของคอมพิวเตอร์จะมี CPU ที่เป็นหน่วยประมวลผลกลางในการทำงานของคอมพิวเตอร์ซึ่งเปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ที่ต้องอาศัยการสั่งการจาก CPU อยู่เสมอนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคีย์บอร์ดนะคะเป็นอุปกรณ์สำหรับรับข้อมูลตัวอักษรตัวเลขเครื่องหมายต่างๆโดยการพิมพ์ค่ะ ต่อไปค่ะลำโพง ลำโพงนะคะเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้แสดงเสียงออกมาคอมพิวเตอร์บางรุ่นอาจมีลำโพงติดกับจอภาพมาเลยนะคะ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละอุปกรณ์มีประโยชน์ต่างกันค่ะจอภาพนะคะใช้แสดงผลข้อมูลค่ะ ตัวเครื่องเป็นอุปกรณ์หลักที่ใช้ควบคุมการทำงานคีย์บอร์ดใช้สำหรับพิมพ์ข้อมูลเมาส์ใช้สำหรับคลิกเลือกข้อมูลที่เราต้องการลำโพงใช้แสดงข้อมูลเสียงค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาพิจารณาและจับคู่ตามความเหมาะสมของภาพและข้อความด้านล่างกันนะคะ จากภาพแรกเด็กๆคิดว่าเป็นภาพของอะไรคะ ใช่แล้วค่ะภาพแรกนะคะเป็นภาพลำโพงนั่นเองต่อไปค่ะเด็กๆเป็นภาพของอะไรคะ ถูกต้องค่ะนั่นก็คือคีย์บอร์ดนั่นเองต่อไปค่ะ ถูกต้องค่ะตัวเครื่องนั่นเองค่ะภาพต่อไปค่ะ ถูกต้องค่ะเป็นภาพของเมาส์นั่นเองค่ะต่อไปค่ะ ใช่แล้วค่ะภาพสุดท้ายนี้คือหน้าจอหรือจอภาพนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาและจับคู่ในเรื่องของการใช้งานกันบ้างนะคะ ลำโพงเด็กๆคิดว่าลำโพงมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะลำโพงนะคะเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้แสดงเสียงเท่านั้นค่ะแล้วภาพต่อไปล่ะคะ ใช่แล้วค่ะภาพต่อไปนะคะคีย์บอร์ดนะคะเป็นอุปกรณ์สำหรับรับข้อมูลตัวเลขและตัวอักษรค่ะภาพต่อไปค่ะ ถูกต้องค่ะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมการทำงานนั่นเองนั่นก็คือตัวเครื่องนั่นเองค่ะภาพต่อไปค่ะ ใช่แล้วค่ะ เมาส์นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้คลิกเลือกสิ่งที่เราต้องการค่ะ และภาพสุดท้ายค่ะ ถูกต้องค่ะ จอภาพนะคะ เป็นอุปกรณ์แสดงภาพและข้อมูลต่างๆค่ะ คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่มนุษย์ได้ประดิษฐ์ขึ้น เพื่อนำมาเสริมความสามารถของมนุษย์ในด้านการรับรู้ การคำนวณ การจำ การเปรียบเทียบ ตัดสินใจ และการแสดงออกค่ะ คอมพิวเตอร์นะคะ มีโครงสร้างที่ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ให้สามารถทำงานได้อย่างเป็นระบบ สนองความต้องการของมนุษย์เราค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทบทวนบทเรียนโดยการทำชิ้นงานเรื่องวาดภาพระบายสีค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพระบายสีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และเขียนชื่ออุปกรณ์ต่างๆ ลงในกระดาษ A4 ค่ะ แบบทดสอบชวนคิด ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบสำคัญของคอมพิวเตอร์คะ 1. เมาส์ 2. กล้องดิจิตอล 3. ลำโพง ใช่แล้วค่ะ ข้อนี้ตอบข้อที่ 2 นั่นเอง เพราะอุปกรณ์ที่สำคัญของคอมพิวเตอร์นะคะ ได้แก่จอภาพ ตัวเครื่อง คีย์บอร์ด เมาส์ และลำโพงค่ะ ไม่มีกล้องดิจิตอลนะคะ ข้อต่อไปค่ะ อุปกรณ์ใดที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมดคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ตัวเครื่อง ข้อที่ 2 จอภาพ ข้อที่ 3 คีย์บอร์ด ถูกต้องค่ะ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อที่ 1 ค่ะ เพราะตัวเครื่องนะคะ เป็นส่วนประกอบหลักที่ใช้ควบคุมการทำงานของส่วนต่างๆ และอุปกรณ์อื่นๆ ที่เกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หากคอมพิวเตอร์ไม่มีเมาส์ สามารถใช้อุปกรณ์ใดทดแทนกันได้คะ ระหว่างข้อที่ 1 ลำโพง 2 จอภาพ 3 คีย์บอร์ด ถูกต้องค่ะ ตอบข้อที่ 3 นั่นเองค่ะ เพราะคีย์บอร์ดและเมาส์นะคะ เป็นอุปกรณ์รับเข้าข้อมูลสู่คอมพิวเตอร์เหมือนกันนั่นเองค่ะ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เราสามารถสรุปความคิดรวบยอดได้ว่า คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อช่วยให้ทำงานได้เร็ว สะดวกและแม่นยำมากขึ้น การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อให้ทำงานอย่างได้มีประสิทธิภาพ จึงต้องเรียนรู้และเข้าใจส่วนประกอบวิธีการทำงานต่างๆของคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ เด็กๆ คะ จากการเรียนรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ในวันนี้ เด็กๆ ได้รับความรู้อะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ อุปกรณ์ที่สำคัญของคอมพิวเตอร์เลยนะคะ จะประกอบไปด้วย จอภาพ ตัวเครื่อง เมาส์ คีย์บอร์ด และลำโพงนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนทุกคนผ่านจุดประสงค์ในการเรียนรู้เรื่อง 1. อธิบายการใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ 2. ประเมินการใช้งานคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ 3. มีความกระตือรือร้นในการเรียนค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อจบบทเรียนในวันนี้แล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และสามารถบอกต่อกับเพื่อนๆ หรือครอบครัวได้นะคะ เด็กๆ แล้วเรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ